กินข้าวเย็นกันครับผม ต้มปลาต้มต้มมันคิดอยากมันคิดนึกอยากกินอีกครับเมื่อวานต้มแล้วมันยังอร่อยติดใจอยู่ครับวันนี้ต้มต้มกินอีกครับเนี่ยกินคากระทะเลยนี่เตาไฟร้อนๆเงี้ยครับผมเตาถ่าน เอ้ยมามามาเด้อมาเด้อ อืม กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับผม อืม อ่อนเปรี้ยวไปหน่อย อืม อืม เอ้ย <laughs> ปลานิลตัวใหญ่ดูเนี่ยตัวใหญ่ๆเลยครับผม อ้ายสุดยอด เอาแจ่วใส่ไปหน่อย นี่แจ่ว แจ่วผมทำทำแบบ ยังไงอะเอาพริกไปคั่วคั่วแล้วมาตำนะเนี่ย ใส่ไปเลยนี่ตำแจ่วใส่ไป เพิ่มสีสัน โอ้ยสุดยอดมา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 ครับมาครับมาครับลุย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  ข้างนอกก็ฝนตกอยู่นะ อืม อืม สุดยอด อ่าร้อน ลวกปาก ตอนแรกว่าไปกินข้างนอกแล้วฝนมันตกไปไม่ได้ อืม เออ อืม มามามาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บอะไร อืม โหสุดยอด อืมแจ่วราดข้าวไปเลยอืม อืม แจ่วราดข้าวครับ อืม ยิ่งกว่าหม้อไฟอร่อยยิ่งกว่าหม้อไฟกินคากระทะนี่ร้อนๆเลย อ่า เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ ไม่ใช่ว่าตายนะแต่ความรู้สึกเฉยๆ <laughs> รู้กลาง อือหือ อ๋อ กินง่ายอยู่ง่ายนะผม <laughs> ไม่ใช่ว่าจะทำอาหารเก่งอย่างเดียวนะกินง่ายอยู่ง่ายด้วย อืม ผมจะได้เข้าห้องนอนแล้ว อืม กล้างปลานิลตัวใหญ่กล้างจะไม่ค่อยมีนะมีอยู่แค่พื้นท้องนิดหน่อยบุหรี่ อืม อืม อ่า อืมใบกะเพราเนี่ยสุดยอดเลยครับเนี่ย มีประโยชน์มากใบกะเพรา ใครที่ไอมีเสมหะมีอะไรเป็นหวัดนะกินใบกะเพราไปอืมโล่งละ อืม พื้นท้องมัน เพื่อนคนไหนได้อะไรกินข้าวมั้งเนาะทักบอกกันบ้างนะครับ อืม อ่า แซ่บจริงๆพี่ดูนะน้ำเอ้น้ำยำร้อนๆว่ากินอ่ะอร่อยขนาดไหน อ๋อ โอเคครับขอบคุณครับที่ดูคลิปผมจนจบแล้วครับผมขอบคุณ